เอาวันนี้แซ่บๆ3คำถามครับผมคำถามแรกจากหนุ่มรุ่นใหญ่ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมอายุ 52 ปีครับผม แฟนผมเนี่ยเป็นสาวแก่แต่เรายังไม่เคยแต่งงานกันครับ ตอนนี้เธออายุ 40 ปีแล้ว
ค่ะ
พูดอย่างนี้นี่ทางบ้านดูนี่ชีช้ำใจละโอ้
ผมว่าอายุไม่ยืนนะคุณภูมิ
ครับผมอยู่ไม่ยาว
คนเนี้ยไม่ยืน
ครับผมอาจจะมีปากแตกก่อนช่วงหน้าหนาวครับผม
เปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนคำพูดใหม่อ่า
สาวอยู่เหอะ40 เนี่ย
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับเราแต่งกันมาได้ 3 ปีแล้วนะครับ ยังไม่มีลูกเลย แต่อยากมีบ้างครับ มันเป็นเพราะอะไรครับคุณหมอ เป็นเพราะแฟนผมเนี่ยแก่หรือเปล่า
อืม
ผมต้องทำไงดี
อือหือแหมตัวเอง52เน้นเหลือเกิน
เอางี้นะครับมันต้องรู้ก่อนว่ามนุษย์เราเริ่มแก่ชราตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ครับ ครับ
ค่ะ
มนุษย์เราเนี่ยเริ่มแก่ชราตั้งแต่อายุ
โอ
35แต่มันจะเริ่มแสดงอาการตอน
อืม้
ค่ะ
50เข้าใจไหมเพราะนั้น
อืมครับ
เราก็ไปดูตอน
ครับ
50อีตอน 35เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า cut off ตัดตรงเนี้ย
อืม
ผู้หญิงอายุเกิน 35 ปีขึ้นไปจะมีลูกยากกว่าผู้หญิงอายุน้อยกว่า
อ๋อครับ
และถ้ามีลูกแล้วก็มีโอกาสที่ลูกจะไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเหมือนตอนสาวๆ
อืม
ค่ะ
ถามว่าทำไมเพราะไข่ที่อยู่กับผู้หญิงเนี่ยมันอยู่ตั้งแต่เกิดเพราะฉะนั้นคุณมาใช้ตอน
ครับ อืม
35 มันก็เป็นไข่ชรา
อืมครับ
นะเข้าใจไหมโดยหลักการนั้น
ครับ
ส่วนผู้ชายเนี่ยพออายุเริ่ม 40เนี่ยการสร้างฮอร์โมนเพศชายมันก็ลดลง
อืม ครับ
ค่ะ
ปีละประมาณ 1% พอ
อืม
50เนี่ยเขาได้ที่เลยนะเขาเรียกว่าผู้ชายวัยทอง
ครับ
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นผู้ชายตอนนั้นพอมีฮอร์โมนเพศชายน้อยเนี่ยกระบวนการการกระตุ้นในการสร้างตัวอสุจิเนี่ยมันจะลดลง
ค่ะ
อืม
ตัวอสุจิที่สร้างจะน้อยลงไม่สมบูรณ์แบบเหมือนเดิม
ครับ
แล้วเราต้องรู้ครับเดี๋ยวนี้เราอยู่ในโลกที่เป็นพิษมีสารพิษเยอะ
ครับ
ค่ะ
พวกที่เป็นเบนซีนพวกที่เราใช้โฟมพวกใช้พลาสติกทั้งหลายเนี่ย มันมีคุณสมบัติเหมือนฮอร์โมนเพศหญิงอ่อน
อืม
อืม
ๆมันก็เลยไปทำให้ฮอร์โมนผู้ชายยิ่งลดลงไปใหญ่
โอ้
สเปิร์มเนี่ยพบว่างี้สเปิร์มตอนนี้กับสเปิร์มมา50 ปีที่แล้วอะ
ครับ
สเปิร์มผู้ชายคุณภาพต่ำไปเท่าตัว
โอ้
นะครับเพราะนั้นผู้ชายเดี๋ยวนี้ มีลูกยาก
ค่ะ
นะ
อืม
ส่วนผู้หญิงก็40อย่าไปเรียกแก่นะ
ครับ
ค่ะ
มันเริ่ม
ครับ
นะก็ทำให้การตกไข่ไม่สมบูรณ์
ค่ะ
ไข่ที่ตกเนี่ยเวลาปฏิสนธิกับสเปิร์มอาจจะได้ตัวอ่อนที่ไม่สมบูรณ์
อืม
พอตัวอ่อนที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยมันก็ไม่ท้อง
ครับ
ค่ะ
หรือท้องแล้วมันก็แท้ง
ค่ะ
อืม
แต่ไม่ใช่ไม่มีวิธีของพวกนี้มีอยู่แล้วยุคนี้
แก้ได้นะคุณหมอ
ใช่ไหมครับ
ครับ
พี่ภูมิเคยได้ยินใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวนี้สาวๆใช่ไหมพี่โน้ต
ค่ะ
เขาไปเก็บไข่ไว้ก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สังเกตไหมเขาไปเก็บไข่ไว้ก่อนเลยยังหาแฟนไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อน
โดยเฉพาะแบบสาวเก่งทำงานเก่งอะไรแบบเนี้ยอ่า
เพราะกว่าจะได้แฟนบางทีมันอายุมากแต่ถ้าเก็บไข่ไว้ตั้งแต่ตอน25 26 27อีกถึงตอนนั้น40เอาไข่ใส่กลับเข้าไปก็ไข่25
ค่ะ
27นะไม่ใช่ไข่
อ๋อ
อ๋อ
40 นะ
มีทางออกทุกอย่างมีทางออก
งั้นผู้ชายบางคนเนี่ยอายุเริ่มมาเขาก็เก็บสเปิร์มเหมือนกัน
ครับ
แต่จริงๆแล้วผู้ชายไม่ต้อง
ฮะ
อืม
เพราะผู้ชายในสเปิร์มจะสร้างทุก 72-74 วัน
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดยังไงมันก็มีความสามารถพอ นั้นเราก็จะดูแลผู้หญิง
ครับ
ดูแลยังไง
ค่ะ
ถ้าเกิดเอาแบบเต็มที่เลยนะ
อืม
เดี๋ยวนี้ใครๆก็รู้คุณก็ทำเด็กหลอดแก้วเลย
ฟูลคอส ครับ
ค่ะ
คุณกระตุ้นไข่ออกมา
อืม
มันก็จะได้ไข่มาเยอะๆ
ครับ
ค่ะ
ๆคุณหมอก็จะเอาสเปิร์มตัวที่สมบูรณ์เนี่ยตัวที่สมบูรณ์จริงๆฉีดเข้าไปในไข่
ครับ
มันก็ปฏิสนธิ
ครับ
เป็นตัวอ่อน เอาตัวอ่อนไปตรวจยีนเลย
ค่ะ
ครับ
ตรวจยีนเลยว่ายีนตัวนี้ลูกมันจะพิการไหมเป็นอะไรทั้งหลาย
ตรวจเช็คได้ก่อนด้วย
ตัวไหนที่ลูกสมบูรณ์แบบเอากลับมาใส่
ครับ
ค่ะ
แต่ไอ้พวกนี้ก็แพงหน่อยเนาะ
ค่ะแต่ว่าเทคโนโลยีช่วยได้แน่นอน
นะแพง ทีนี้ก็ต้องบอกว่าไอ้ที่พูดนี้ไม่ได้หมายความว่าโฆษณาชวนเชื่อ
ค่ะ ค่ะ
มันมีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์
ครับ
ผู้หญิงที่อายุเกิน40เนี่ยมานั่งรอตั้งท้องตามธรรมชาติจับเจอจับแจกคงไม่ได้มีหรอก
ยาก
มันก็ต้องใช้พวกนี้หรืออย่างน้อยก็ต้องกระตุ้นไข่และเอาเชื้อผู้ชายคัดแล้วฉีดเข้าไป
ค่ะ
ในโพรงมดลูกอันนี้ก็โอเค
อ๋อก็ยังสามารถหาวิธีทางวิทยาศาสตร์ปรึกษาคุณหมอได้
ค่ะ อืม
คือเรื่องแรกคืออย่ามองว่าแก่นะ
ครับ
ค่ะ
แล้วไปปรึกษาคุณหมอที่รักษาทางด้านมีลูกยากเขาก็จะให้คำปรึกษานะครับ
ครับ
อืม
ลองดูนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ